สำหรับข้อกล่าวหาที่อ้างว่าอิสราเอลใช้สารฟอสฟอรัสขาวโจมตีพื้นที่ตอนใต้ของเลบานอน ก็ทำให้เกิดความกังวลถึงผลกระทบจากการใช้อาวุธร้ายแรงในสงครามนะครับ แม้ว่าอิสราเอลจะตอบโต้ว่าเป็นปฏิบัติการภายใต้กรอบของกฎหมายก็ตาม ฟอสฟอรัสขาวถูกวิจารณ์ว่าเป็นอาวุธที่ร้ายแรงต่อพลเมืองในพื้นที่สงคราม แต่ก็ปรากฏให้เห็นการนำมาใช้โจมตีอยู่หลายครั้ง ติดตามเรื่องนี้กับคุณธรณินทร์เทพวงศ์ครับ
Which is that we are concerned by the reports uh, of the use of white phosphorus. Obviously, there is legitimate military use for white phosphorus, but that does not include um, using them on civilians. It means that if you use them, you have to do everything you can to minimize civilian harm. Um, anytime that we provide items like white phosphorus or really anything to another military, we do it with the expectation that it will be used uh, for legitimate purposes and in full keeping with uh, international humanitarian law and the law of armed conflict. So we're looking into this and, and looking for additional information.
Press conference that uh, Secretary Blinken
ท่าทีของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
led in reaction to the Washington Post report
สหรัฐ หลังมีรายงานอ้างว่ากองทัพอิสราเอลใช้ฟอสฟอรัสขาวโจมตีทางตอนใต้ของเลบานอน
Israel
ย้ำถึงปฏิบัติการที่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศ
שצריך לעצור אותו ומשחררים את מי ש...
ขณะที่โฆษกกองทัพอิสราเอลยืนยันว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นเป็นไปอย่างถูกต้อง
סיפור של הזרחן שהופעל בלבנון. אנחנו פועלים בצורה אחת ברורה, באופן חוקי ועל פי הדין הבינלאומי. כך אנחנו פועלים, כך אנחנו מפעילים את הכוח גם בצפון וגם בדרום, וכך נמשיך לפעול.
มีการเปิดเผยภาพถ่ายที่อ้างว่าเป็นกระสุนฟอสฟอรัสขาวถูกยิงมาจากปืนใหญ่ของอิสราเอลระเบิดเหนือพื้นที่หมู่บ้านคาฟากิล่าในเลบานอนซึ่งอยู่ชายแดนติดกับอิสราเอลเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน การโจมตีรูปแบบดังกล่าวนำมาสู่ข้อถกเถียงเกี่ยวกับการใช้อาวุธเคมีที่อาจส่งผลกระทบต่อพลเรือนในพื้นที่สงคราม ขณะเดียวกันฟอสฟอรัสขาวไม่ถูกจัดว่าเป็นอาวุธเคมีภายใต้อนุสัญญาระหว่างประเทศ แต่ทำให้เกิดการเผาไหม้อย่างรุนแรงและทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ มีการกำหนดในอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้อาวุธสงครามบางชนิด ระบุเกี่ยวกับการใช้อาวุธเพลิงว่าห้ามใช้อาวุธที่ออกแบบมาเพื่อจุดไฟเผาวัตถุหรือทำให้เกิดการบาดเจ็บจากไฟไหม้ต่อพลเรือน ซึ่งอิสราเอลไม่ได้ลงนามในอนุสัญญานี้ อาวุธจากฟอสฟอรัสขาวถูกออกแบบมาเพื่อใช้ทำลายที่มั่นฝ่ายตรงข้ามในสนามรบเพื่อสร้างม่านควันส่องสว่างกำหนดเป้าหมายหรือทำลายอาคาร ฟอสฟอรัสขาวเป็นสารที่ติดไฟได้เองเมื่อสัมผัสกับออกซิเจนทำให้เกิดควันและความร้อนสูงถึง แปดร้อยสิบห้า องศาเซลเซียส เมื่อสัมผัสกับผิวหนังสารจะกัดกร่อนทำให้เกิดแผลลักษณะเหมือนแผลไฟไหม้ อาจรุนแรงถึงภายในกล้ามเนื้อและกระดูก ต้องชะล้างสารตกค้างให้หมด ป้องกันบาดแผลเรื้อรัง มีโอกาสหายได้ช้าหากรักษาไม่ถูกวิธีและสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้สัมผัส ปฏิกิริยาของสารประเภทนี้ ทำให้มีความกังวลต่อการใช้ที่ทำให้เกิดผลกระทบร้ายแรง กองทัพอิสราเอลเคยยุติการใช้อาวุธฟอสฟอรัสขาวในการโจมตีฉนวนกาซาระหว่างปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ซึ่งนำไปสู่ข้อกล่าวหาก่ออาชญากรรมสงครามโดยกลุ่มสิทธิมนุษยชน เนื่องจากมีการโจมตีอาคารบ้านเรือนที่มีประชาชนหนาแน่น ต้นปีที่ผ่านมา มีการพบว่ารัสเซียใช้โจมตีในเมืองบักมุดของยูเครน คลิปวิดีโอบันทึกเครื่องบินรัสเซียปล่อยวัตถุคล้ายผงสีขาวกลางอากาศ และถูกตั้งคำถามว่าโจมตียูเครนด้วยระเบิดฟอสฟอรัสหลายครั้ง ปี สองพันสิบเก้า ในสงครามซีเรีย ชาวเคิร์ดกล่าวหาว่ากองทัพตุรกีใช้ฟอสฟอรัสโจมตี ทำให้กองกำลังได้รับบาดเจ็บ มีลักษณะแผลคล้ายถูกไฟไหม้ ขณะที่รัสเซียโจมตีสหรัฐว่าใช้โจมตีกลุ่ม ไอ เอส ในซีเรียเช่นกัน สหรัฐใช้ระเบิดฟอสฟอรัสในช่วงสงครามอิรักเมื่อปี สองพันสี่ โดยมีรายงานจากกลุ่มกองกำลังในอิรักว่ามีอาการแสบผิวหนัง ขณะที่ในอัฟกานิสถานในปี สองพันเก้า พบว่าประชาชนได้รับอันตรายจากฟอสฟอรัส ระหว่างการปะทะของกองกำลังสหรัฐกับกลุ่มตอลิบาน หรือแม้แต่ในสงครามเวียดนาม สหรัฐใช้โจมตีในอุโมงค์เวียดกง รวมไปถึงการใช้ในสงครามโลกหลายพื้นที่ของประเทศต่างๆ วอชิงตันโพสต์รายงานว่าพบหลักฐานการใช้อาวุธที่กองกำลังอิสราเอลโจมตีทางตอนใต้ของเลบานอน เป็นกระสุนที่ระบุว่าผลิตในสหรัฐในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สอดคล้องกับข้อมูลฝั่งเลบานอนที่ระบุว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา อิสราเอลใช้อาวุธดังกล่าวก่อเหตุโจมตี สะท้อนถึงทางการสหรัฐที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ ผลกระทบจากการใช้ฟอสฟอรัสในสงคราม ซึ่งทำให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิต กำลังเป็นคำถามถึงการใช้อาวุธเหล่านี้เพื่อโจมตี รวมถึงส่งข้อความถึงประชาคมโลกว่า การควบคุมการใช้ฟอสฟอรัสขาวยังอยู่ในขอบเขตของกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ ธรณินทร์เทพวงศ์ ไทย พี บี เอส รายงาน